กลุ่มคนกลุ่มไหนบ้างที่พบโรคตากุ้งยิงมากที่สุด ที่นี่มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเรน่าพยาบาลยุคใหม่ใช้เวลาว่างปั้นช่อง เพื่อมีรายได้อีกทาง การมีรายได้ทางเดียวเหมือนมีหลอดไฟดวงเดียวในบ้าน จะอธิบายแบบนี้ก่อนนะคะ โรคตากุ้งยิงเนี่ยคือภาวะการอักเสบของต่อมไขมันตรงตำแหน่งเปลือกตาตรงนี้ค่ะ ทีนี้กลุ่มไหนบ้างที่ทำให้เป็นตากุ้งยิงมากที่สุดนะคะ คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเด็กๆค่ะ น้องๆหนูๆที่ชอบเล่นดินเล่นทราย หรือว่าจับสิ่งสกปรกต่างๆ แล้วไม่ค่อยล้างมือนะคะ แล้วพอฝุ่นเข้าตาก็เคืองตาขยี้ตา อันนี้คือกลุ่มแรกที่จะมาด้วยโรคตากุ้งยิงมากที่สุดค่ะ กลุ่มคนที่2ก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ โรคภูมิแพ้คืออะไร โรคภูมิแพ้สิ่งเหล่านี้ก็คือไม่ว่าจะเจอฝุ่นหรือว่าอากาศเย็นก็จะทำให้มีอาการเคืองตา แล้วก็คันตา แล้วก็ขยี้ตา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดภาวะตากุ้งยิงได้มากเช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มคนที่3ก็คือผู้ใหญ่ที่ทำงานเกี่ยวกับฝุ่นนะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสเจอฝุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันจากการทำกับข้าวก็มีโอกาสทำให้เกิดได้ หรือว่าฝุ่นควันจากการที่ทำไร่ทำสวนนี่ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ พอเคืองตาปุ๊บก็คันตาขยี้ตา ตัวนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดภาวะตากุ้งยิงได้เช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มคนที่4ก็คือการอักเสบของโรคเปลือกตาอยู่แล้ว เช่นโรคภาวะตาแห้ง หรือว่ากลุ่มคนที่เป็นโรคเปลือกตา ตัวนี้ก็จะกระตุ้นทำให้เกิดภาวะตากุ้งยิงได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามหมอเรน่าไว้นะคะ โดยที่สำคัญกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นตากุ้งยิงบ่อยๆนะคะ หรือว่ากดเซฟไว้ก็ได้ค่ะ